สวัสดีครับชาวPORDAIPON Channel ทุกคนวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้จะไปทริปใหญ่นะครับวันนี้เราไปตีปลาช่อนที่คลองสวนกัน เดี๋ยวดูนะครับว่าจะมีความสนุกเฮฮาแค่ไหนตามฉบับของพวกเราชาวPORDAIPONครับ สมาชิกเริ่มทยอยมานะครับ ตอนนี้ก็ประมาณตี 5ครับลูกพี่วันนี้พาลุยครับ บรรยากาศเช้าๆเหมือนเดิม สวัสดีครับ คือหยังเนี่ย ทริปนี้น่าจะคนน่าจะเยอะอยู่ครับหายหน้าหายตาไปพอสมควรครับพอได้ป่นเรา แต่พาเมียมาด้วยก็เกรงใจ ถ้าพาเมียมาล่ะเราดับหมดอะไม่ได้เกิดสักที
น่าจะแบกมาด้วยนะ
เตะขาไม่หักให้มันตกปลาไม่ได้ไปก็จบอะนะ <laughs> นี่ครับความลำบากของนักตกปลานะครับต้องเดินผ่านอุปสรรคมากมายหลายอย่าง เหนื่อยแค่ไหนแล้วก็ทน แล้วทำไม ใครอยากให้ผมออก
โอ้ยว่าอะไรเป็นขยักหัวเนาะ
<laughs> ผมทำขนาดนี้ยังไม่ดีเหรอ
แล้วถ้าผมออก
แล้วผมออกแล้วใครจะอยู่แล้วใครเป็นนายก
ใช่ ไปโทษอีกแล้วโทษลุงผมอีกแล้วโทษลุงผมอีกแล้ว
คลิปนี้ออกไปก็คงติดคุกไปแล้วแหละคงติดคุกไปแล้วแหละ <laughs> ครับความลำบากของนักตกปลาโอ้ย ปีนเขื่อนก่อน
ปลาแล้วสบายเสี่ยงตายเลยถ้าบอกตกปลาแล้วสบาย
ดูนะครับเช้าๆแม่ค้าเรามาขายของกัน ลำบากลำบาก
มีขนมขายด้วย
มีขนมขายนะครับมีขนมขายนะครับ
เดี๋ยว ขี้เกียจติด
ก็ทีหลังก็กินให้มันน้อยๆหน่อยเดี๋ยวจะได้ตัวเล็กๆ
ขายแหมเขามานั่งเขามานั่งดูไง
มาเป็นแก๊งครับมาเป็นแก๊ง
ครับความลำบากของนักตกปลา ลำบากแค่ไหนเราก็สู้
สู้สู้สู้
สู้สู้สู้ครับ
เรื่องตกปลาไกลแค่ไหนก็ไป
อ้าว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 ช็อตเด็ดนะจะบอกให้นะ
มีข้าวเหนียวหมูนะใครไม่ได้พกข้าวมามี
ไปนู้นก็ผ่านหน้าบ้านเขาไปเลยไง
20ขนมจีบ จีบได้แต่ขนมนะแม่ค้าห้ามจีบ
สู้ๆ คุณหญิงวรนาถวันนี้มาไม่ได้นะครับ
อะไรวะเนี่ยแม่ ชักดาบเฉยเลย
ตอนนี้กำลังจะเดินเข้าหมายกันครับ เดี๋ยวดูหมายก่อนว่าเป็นไง วันนี้คุณหญิงวรนาถไม่ได้มาครับ ถ้าคุณหญิงวรนาถมาเดี๋ยวคนอื่นก็ดับหมด ไม่ได้เกิดที พาเมียมาไม่ได้หรอก พาเมียมาแล้วเราไม่ได้เกิด เป็นยังไงกันบ้างครับพี่น้อง <laughs> พี่วิชากดไป2 ตัวแล้ว เก็บค่าที่ก่อนครับ เป็นไงบ้างอะ น้ำตื้น ใครได้ตัวแล้ว
ค
คอยได้กี่ตัวแล้ว
อยได้2 ตู้
2 ตัวแล้วเหรอ
2 ตู้
โอ้ฝีมือแท้ๆอีหยังว่างงเลยเฮ้า
โอ้ไม่ธรรมดาเนี่ยเด็ก
<laughs> โดนเขาให้ โอ้โหหลุดแน่เลยยก เอ้ยว่าแล้วไงหลุดแน่ๆเลย โอ้ยไปหาขโมยปลาแถวนี้ดีกว่ามั้ง
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เอาปลาทุกคนครับเดิน ยืน มัน ยืนกันเป็นที่เรียบร้อย
เฮ้ยฟังอะไรเป็นตะอยากหัวเนาะ
สองรอบแล้ว มีแรงตีแล้วปวดแขน
ตั้งไหม ฮะ โอ้เมียอีนอนแน่นอนในหลีว่ะ โอ้ย พูดอ่ะ พูดชุดยอด
เอาเนื้ออาจารย์ เอาเนื้ออาจารย์ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไง เป็นไง เป็นไง โอ้ย โอ้ยเป็นไงเป็นไงเป็นไง ผู้ช่วยช่วย ผู้ช่วยช่วย เอ้ยตัวเท่าหำนี่เอ้ยตัวเท่าหำนี่
เนี่ยครับ
แบรนด์ใหม่ครับแบรนด์ใหม่
แบรนด์ใหม่ ลูกพี่บอกแบรนด์รุ่นใหม่
แบรนด์ใหม่
ใส่แบบนี้
เอาป่ะ เอาสักอันไหม
ไหนได้อะไรท่า
สองอันซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอัน99จะตักไอ้อีกง
ใช้งามอยู่
โอ้โหนี่อะไรเนี่ย
นั่นได้ป้อมเนาะ
เอาเข้ากระเป๋าเลยไม่คาวเหรอ
ก็ไปล้างเอา
โอ้โห
ตัวใหญ่เลย
อีกงเหรอ
มันก็ใส่ถุงได้หลายชั้นนี่เอาเนี่ย
โอ้โหถ้าคาวเชียวตะข้อ
เอานี่
แล้วอย่าลืมแวะไปเอาเนื้อป้ามีป้อมด้วยนะสั่งไว้2 โลใช่เหรอ
ไอ้นั้นขาดแล้วถุงอะ
ขาดแล้ว
ซ้อนเข้าไปซ้อนเข้าไป
เราได้ไปเอาปลานิลอีกอะสั่งเขาไว้ไม่ใช่เหรอ
ลืมเลย
นั่น นี่ของพี่ศักดิ์ เดี๋ยวรอฝนลงอีกสักหน่อยนึง
นี่ผมใช้สวยเลยเนี่ย
ก็ไม่ตกกันแต่เช้านะ โอ้โห แมลงทับครับแมลงทับ
โอ้ไอหลุมอากาศปลาช่อนอยู่นี่หว่า
กลุ่มปลาช่อนทั้งนั้นเนี่ย
มาแล้วครับ9 โมง 9 โมงกว่าป่ะ
9 โมงกว่า ครับ5 โลครับ
ไซส์ดีไซส์โคตรดีเลย
ครับเนี่ยครับเปลี่ยนกบยางครับ
ดันโลแล้วครับ
เนี่ยครับ
มาแล้วครับแมลงทับตัวใหม่
แมลง
สีใหม่สีใหม่
แมลงทับ
เจอกันเร็วๆนี้นะครับอาทิตย์หน้าครับอาทิตย์หน้า สายกบยางอย่าพลาดนะครับ
โอเคครับ แบบนี้ครับ
แบรนด์ใหม่ครับแบรนด์ใหม่
ลูกพี่แบรนด์รุ่นใหม่ ใส่แบบนี้
เอาเด้ออาจารย์ เร็ว